อาบน้ำให้น้องนะคะ
โอ้
ตอนนี้อาบน้ำให้น้องปุกกี้นะคะ ไม่อยากจะนอนนะคะ เวลาให้นอนเราก็ไม่อยากจะนอน อยากอาบน้ำให้สบายๆไม่อยากจะอาบนะคะ ต้องบังคับกันนะคะเนี่ย
เด็กขี้เกียจอาบน้ำ
เด็กขี้เกียจอาบน้ำนะคะ เด็กปุกกี้ขี้เกียจอาบน้ำนะคะ อยากจะลุกอย่างเดียว
ก็ไม่สนกินอย่างเดียว
พี่สร้อยกินอย่าง อาบน้ำให้ไม่อยากจะอาบกินอีกแล้ว เด็กขี้เกียจอาบน้ำค่ะ